กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆนักสะสมทุกคนทุกท่านนะครับใครที่มีเหรียญสองบาทนะครับด้านหลังวัดนะครับพระบรมบรรพตหรือวัดพระธาตุภูเขาทอง แบบนี้นะครับสามารถนำมาขายผมได้เลยนะครับ จุดพิเศษจุดสังเกตนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลแล้วก็ฟังรายละเอียดไปพร้อมๆกันเลยนะครับผมถ้าพูดถึงเหรียญธรรมดาก่อนนะครับในในในส่วนนี้ผมจะพูดถึงเหรียญธรรมดาก่อน เหรียญธรรมดานะครับจะมีลักษณะที่เป็น นะครับสีทองนะครับในส่วนของปีนี้นะครับทุกคนทุกท่าน ในส่วนของปีนี้นะครับอยากให้ทุกคนดูนะครับ ปีอะไรเอ่ย ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับ ในส่วนของปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกสีทองนะครับจะเป็นเหรียญแบบธรรมดานะครับ เหรียญนี้จะเป็นในส่วนของเหรียญ บล็อกรูปแบบใหม่ นะครับบล็อกรูปแบบใหม่ก็คือเหรียญที่ถูกผลิตขึ้นมา หลังจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นต้นมานะครับ เหรียญนี้นะครับ ถ้าเป็นเหรียญธรรมดานะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ผมยังไม่รับซื้อให้นะครับ แต่ถ้าคุณไปเจอในส่วนของเหรียญ นะครับ สองบาทสี เงิน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สีเงินก็คือสีขาวนั่นแหละครับผม นะครับผมรับรับซื้อให้ตั้งแต่ สามพัน จนถึง สามหมื่น บาทเนื่องจากเป็นเหรียญที่วงการนักสะสมนะครับเขาเรียกกันว่าเหรียญผลิตผิดเนื้อ นะครับเหรียญผลิตผิดเนื้อเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วนะครับเท่าที่ผมศึกษามานะครับ จะเจอกันในส่วนของปีนี้นะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สองปีนี้จะเจอบ่อยมากที่สุดนะครับส่วนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ ยังไม่รับซื้อนะครับอันนั้นเป็นเหรียญปกตินะครับที่เป็นสีเงินนะครับแต่ถ้าเป็นสีขาวปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มันเป็นเหรียญผลิตผิดเนื้อนะครับเพราะว่าเนี่ยอย่างที่ทุกคนทุกท่านเห็นเนี่ยปกติแล้วมันจะเป็นในส่วนของเหรียญสีทองนะครับ เอออันนี้เป็นเหรียญธรรมดานะครับ สีเงินเนี่ยถ้ามันมีการหลุดออกมานะครับถึงมือเพื่อนๆนักสะสมเมื่อไหร่ก็ เอามาขายต่อผมได้นะครับเหรียญละ สามพัน จนถึง สามหมื่น บาทขึ้นอยู่กับสภาพเหรียญที่ท่านได้นำมาจำหน่ายให้ผมณขณะนี้ด้วยนะครับ ก็เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับข้อมูลนะครับคิดว่าน่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผมดูกันง่ายๆเลยนะครับแค่ คนทุกท่านมีเหรียญสองบาทนะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับในส่วนของเหรียญที่เป็น ลักษณะสีขาวแค่นี้ ทุกคนทุกท่านขายผมได้เลย อย่างน้อยๆเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยได้ละ เหรียญละ สามพัน นะครับ สภาพใหม่ๆสวยๆก็อาจจะได้ถึง สามหมื่น บาทนะครับผม โอเคนะครับผมฝากทุกคนทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับทาง Channel ของเราด้วยนะครับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวจบคลิปไว้แค่เพียงเท่านี้ละกันนะครับกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ